สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านน้องสาว
มองจากตรงนี้แล้วมันสวยน่าดูใช่ไหม
จะมาทำน้ำพริกตาแดงสูตรโบราณ โบราณมากๆ
งั้น ลองดูว่าโลกเราสวยแค่ไหนเมื่อมองมาจากข้างนอก
เจ้าของสูตร เสียชีวิตแล้ว มาดูกันนะคะว่า
มันเป็นของ
มีเครื่องปรุงอะไรมั่ง
จะได้ไม่ลืมว่ารากเหง้าของพวกเรานั้นมาจากไหน
เอ็นนี่ มีหอมกระเทียมนะจ๊ะ หอมกระเทียม หอมกระเทียมนี่ เอาไปคั่วนะคะ เอาไปคั่ว อย่าให้มัน <coughs> ดำมากนะคะ
มีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสองล้านราย
เพราะถ้ามันดำมากเวลาเราตำออกมาสีมันก็จะออกดำๆไม่น่ากินและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
โดยมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ มาถึงห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน รายค่ะ
กินของดำมากไม่ดีนะคะเดี๋ยวมันจะป่วยเป็นมะเร็ง
และมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบแปดคน
แสบคอค่ะ ไปคั่วพริกมา
รวมทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจาก
และอันนี้ก็คือมะขามเปียกนะคะ
ผู้เสียชีวิตสะสมจากโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันคนค่ะ
<coughs> คุณยายซื้อมาสิบบาทแล้วก็
ห้าอันดับแรกนะคะของประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุด
เอาเม็ดเอาก้านออก แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะคะ
ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา
<coughs> แล้วก็อันนี้คือ พริกแห้งเอาไปคั่ว
อินเดีย บราซิล รัสเซีย และสหราชอาณาจักรค่ะ
อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไฟแรงมันก็จะดำหมด
โดยจะเห็นได้จากในตารางนะคะ
อันนี้ยังดำไม่หมด
ไฮไลท์สีเหลืองค่ะ เป็นตารางแสดงจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งวันนี้ค่ะสหรัฐอเมริกา
ขั้นแรกนะคะแล้วแต่เราจะตำพริกก่อนหรือจะตำหอมกระเทียมก่อนแต่ถ้าเป็นคุณยาย
ก็มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่มากที่สุดของโลกนะคะ โดยมี
คุณยายแนะนำให้ตำพริกก่อน
จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามสิบสามราย
พอพริกละเอียดแล้วก็ค่อยใส่หอมกระเทียมลงไปนะคะ
และมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเช่นเดียวกัน
พอใส่หอมกระเทียมเสร็จ
อยู่ที่สามพันหกร้อยห้าสิบสองคนค่ะ
ตำจนละเอียดจน เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ให้คุณใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ
มาดูที่สถานการณ์โควิดสิบเก้าในฝั่งเอเชียนะคะ
แล้วก็ตำ
จะเห็นได้ว่าค่ะประเทศมาเลเซียนะคะในอันดับที่ห้าสิบห้า
ตำจนฝ่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ของโลกค่ะ
เสร็จจากนั้นนะคะ
ในวันนี้มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่
ก็
ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้ารายนะคะ
ใส่ผงชูรส
ซึ่งก็ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องนะคะในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ใส่ น้ำตาลนิดนึง
มาเลเซียมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันอยู่ที่ประมาณ
แล้วก็ชิมเอานะคะ เอ่อถ้าเป็น
สามถึงสี่ พันรายนะคะ
รุ่นที่คุณยาย
และในสัปดาห์นี้ค่ะก็เพิ่มเป็นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าราย
ยายของยายพรสอนก็คือใส่น้ำปลา นิดหน่อย
และมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากกว่าสองแสน
ตาแดงมันก็จะออกรส
ราย เพราะฉะนั้นในพื้นที่ตามแนวชายแดนทางภาคใต้ค่ะ
เอ่อเผ็ดเปรี้ยวนะคะ เค็มนี่
โดย สี่ จังหวัดที่มี
น้ำปลานี่เราสามารถเติมได้เรื่อยๆแบบว่าเราตักออกมา
เขตแนวชายแดนติดกับมาเลเซียนะคะได้แก่
<coughs> แบ่งออกมากินทีละช้อน
นราธิวาส ยะลาสงขลา และสตูลค่ะก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
เราสามารถที่จะใส่น้ำปลาให้มันขลุกขลิกได้ส่วนถ้าใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลไปตามชอบนะคะ
ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า โดยสี่จังหวัดนี้ค่ะ ที่ติดกับชายแดนของประเทศมาเลเซีย
ก็
ก็มีชายแดนติดต่อกับรัฐ
ถ้าจะตำให้ดูแล้วก็
กลันตัน เประ
ตัดต่อคลิปยายพรยังตัดต่อไม่เป็นนะคะ
เคดาและก็เพอร์ลิสค่ะ
ก็ให้ <coughs> คนที่
ต่อไปมาดูที่สถานการณ์โควิดสิบเก้า
อยากตำน้ำพริกตาแดงกินเองนะคะ ให้จำ
ของประเทศไทยนะคะ
ให้จำตรงนี้ไปนะคะว่า
ในวันนี้ค่ะ
ตำพริกแดงไอ้ตำพริกที่เราคั่วมาแล้วเนี่ย
ประเทศไทยของเรามีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบรายค่ะ
ซึ่งเราพักให้มันเย็นแล้ว
โดยแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศเก้าร้อยสิบหกราย
ตำไปตำไปก่อนนะคะแล้วก็
และเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ
พอพริกเริ่ม
สิบสี่ราย
ละเอียดก็ใส่หอมกระเทียมไปนะคะ
ทำให้วันนี้ค่ะประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสม
พอหอมกระเทียม เข้าที่ก็ใส่มะขามเปียกสับลงไปนะคะ
ตั้งแต่มีการระบาดของโควิดสิบเก้าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใส่มะขามเปียกสับเสร็จ
จนถึงปัจจุบันนะคะ
คุณก็
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม
เติมผงชูรส
ราย
ถ้าคนไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็
และวันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งคนนะคะ ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด
ใส่น้ำตาล สักเอ่อครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
คนค่ะ ในสไลด์ถัดไปนะคะรูปหลังสีเขียวนี้ค่ะ
แล้วก็ตำผสมไปค่ะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จ
เป็นข้อมูลของ
คุณก็จะได้น้ำพริกตาแดง
การระบาดของโควิด
แบบบ้านๆแบบคนโบราณตำแค่นี้ค่ะ
สิบเก้าในระลอกใหม่ของประเทศไทยนะคะ ที่มีการระบาดตั้งแต่วันที่ สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ทำให้แค่นี้ก่อนนะคะ
จนถึงปัจจุบันในวันที่สามสิบมกราคม
เอาไว้ยายพรตัดต่อวิดีโอเป็นยายพรจะมา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าค่ะ
จะพยายาม
ผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้นะคะ ในจำนวนเก้าร้อยสามสิบรายค่ะ
ไปหัดตัดต่อวิดีโอนะคะ ตัดต่อได้เมื่อไหร่ก็จะถ่ายคลิป
ในตารางที่แสดงทางด้านซ้ายล่างนะคะ
ยาวๆวิธีทำวิธีเตรียม
แบ่งเป็นสาม กลุ่มค่ะก็คือเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ
เอ่อ ของแล้วก็
ยี่สิบเจ็ดราย
ถึงวิธีทำเลยนะคะแต่ถ้าใครสนใจแล้วก็
เป็นการติดเชื้อโดยตรวจพบ จากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนแปดร้อยแปดสิบเก้าราย
ไม่เข้าใจจะโทรหายายพรก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ที่
และเป็นการติดเชื้อจากการเดินทางมาจากต่างประเทศ
เอ่อ
สิบสี่รายค่ะ
ช่องแชทแล้วกัน
ในวันนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งคนนะคะทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมของการ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ระบาดโควิด